สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 20-26 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ภาพรวมนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการพักผ่อนนะคะ การหยุดเรื่องของความยุ่งยากซับซ้อนนะคะ ปัญหารอบตัว อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีความสบายใจมากขึ้น ให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายจัดการปัญหา ด้านการงานนะคะ สัปดาห์นี้ก็เหมาะกับท่านที่มีอาชีพสายครีเอทีฟ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรือคนที่ใช้ความสามารถใช้ฝีมือเฉพาะทาง แพทย์พยาบาล นักดนตรี จิตรกร ดีไซเนอร์นะคะ นักออกแบบ ธุรกิจบริการอาหารเครื่องดื่มนะคะ เชฟนะคะ หรือคนที่ทำงานเฉพาะด้านเฉพาะกลุ่ม ช่วงนี้ก็จะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีการงานค่อนข้างราบรื่นนะคะ มีการวางแผนแบบช้าแต่ชัวร์ ทำให้สบายใจมากขึ้น ด้านการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะเสียเงินจากการท่องเที่ยว การดื่มกิน หรือการพบปะสังสรรค์ บางรายเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนรอบตัว การซื้อสินค้า การซื้อข้าวของนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าติดขัดนะคะ ก็ต้องบริหารจัดการให้ดี ด้านสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มได้ง่าย บางรายหากมีการเดินทางนะคะ ก็ระวังเมารถเมาเรือ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็เหมาะกับการเปิดใจนะคะ มีโอกาสได้พบปะคนรู้ใจนะคะ จากเพื่อนพัฒนาเป็นแฟนได้ หรือบางรายนะคะ ก็ดึงดูดคนที่เป็นม่ายหรือชาวต่างชาติเข้ามา ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ คนรักมีจิตใจที่ดีนะคะ พร้อมช่วยเหลือดูแลคุณมีการช่วยเหลือนะคะ อุปถัมภ์กันเป็นอย่างดี ทำให้ความรักค่อนข้างราบรื่นสำหรับชาวมังกรค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ